กลัวพี่จี้ไม่รักใช่ไหมใช่ค่ะ ทุกคนเมื่อวานอ่ะหนูแบบไปซ้อมเต้นใช่ไหมกับพี่จี้กับอีล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่จี้ก็แบบว่าเอาโทรศัพท์มาถ่าย แล้วก็ไม่ถ่ายแล้วก็อะไรไม่รู้แบบ อะไรไม่รู้อ่ะคือ นั่นแหละ ก็เลยบอกพี่จี้ว่า ไม่เล่นด้วยแล้ว <laughs> งอน <laughs> แล้วแบบพี่จี้ก็กลัวหนูกลับอ่ะคือหนูก็พูดว่าแบบไม่เล่นด้วยละงอนละ แล้วพี่จี้ก็พูดว่าอย่าอย่าอย่าอะไรก่อนไม่เอา <laughs> ใช่แล้วพี่จี้อ่ะพูดบอกว่าพูดแบบพูดลอยๆอะไรอย่างเงี้ยพูดกับใครเนี่ยแหละ แล้วก็แบบพูดว่ามัน หนูก็เลยพูดว่าอย่าเรียกว่ามันเพราะว่ามันเป็นสัตว์อะไรอย่างงี้ แล้วพี่จี้ก็พูดว่า งั้นเรียกเผือกแทนละกัน <laughs> คือแบบอะไรอ่ะ ไม่ได้ คือหนูมาหมดจริงจังแล้วเขาก็แบบเล่นอ่ะดูดี ที่หลังไม่ชมพี่จี้แหละเพราะว่าคนอื่นชมแทนหมดแล้ว เธอหาคำพูดใหม่พูดกับพี่จี้สิ คำว่าอะไรดีล่ะ คือแบบทุกคนพูดพี่จี้สวยอ่ะไปหมดแล้วว่า ให้เครดิตด้วย จบแล้วเนี่ยหมดแล้วไม่มีคำจะพูดแล้ว พี่จี้ แค่พูดชื่อก็ตลกแล้วพี่จี้อ่ะ พี่จีจี้ พี่จีจี้สวยอ่ะ เรียกเต็มยศ